วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งทรงเป็นอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเสาวภาสภากาชาดไทย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงบาทพระสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี โดยมีคณะผู้บริหารและบุคลากรสภากาชาดไทยจากส่วนงานต่างๆ ร่วมทำบุญตักบาตร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งสภาอนุรักษ์ อุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า เป็นสภาชนนี สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นสภานายิกา ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดสยาม และในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปลี่ยนชื่อเป็นสภากาชาดไทยจนถึงปัจจุบัน ดำเนินงานเพื่อมนุษยธรรมตามหลักการกาชาดสากล มีภารกิจหลักสี่ด้าน คือบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัย บรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยทั่วประเทศ จัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด และส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาส รวมถึงพระภิกษุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธี หอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่าน และแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นทรงวางศิลาฤกษ์หอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่าน และแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก ซึ่งเดิมที่แห่งนี้คือศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า ที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ด้วยมีพื้นที่คับแคบไม่สามารถขยายเพื่อรองรับศูนย์ราชการในการให้บริการประชาชนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จึงได้จัดหาสถานที่ก่อตั้งแห่งใหม่ เพื่อดำเนินการก่อสร้างเป็นศูนย์ราชการจังหวัดน่านแห่งใหม่เมื่อแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงย้ายหน่วยงานต่างๆไปให้บริการณที่แห่งใหม่ ด้วยศักยภาพของพื้นที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงมีแผนพัฒนาอาคารศาลากลางแห่งนี้ ให้เป็นอาคารศิลปวัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดน่าน โดยกระทรวงมหาดไทยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากมูลนิธิรักป่าน่าน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการสนับสนุนการดำเนินโครงการปรับปรุงอาคารและสถานที่ที่มีเนื้อที่ เก้า ไร่ หนึ่ง งาน สิบเอ็ด ตารางวา มีการแบ่งสัดส่วนสำหรับจัดทำเป็นอาคารและศูนย์ต่างๆ ประกอบด้วย อาคารหอประชุมอเนกประสงค์ หอศิลปวัฒนธรรม อาคารบริการ สวนพฤกษศาสตร์ และลานกิจกรรม ภายในอาคารออกแบบให้เป็นพื้นที่นิทรรศการ และเป็นศูนย์สังสรรค์ทางปัญญา น่าน Creative Center สำหรับให้ความรู้ทางเทคโนโลยีด้านการเกษตร ป่าไม้ ธรรมชาติ และองค์ความรู้ด้านอื่นๆที่เหมาะสมเริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดแล้วเสร็จภายในระยะเวลา สอง ปี ทั้งนี้มูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์สนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างทั้งหมด รวมถึงงบประมาณการดูแลและบริหารในแต่ละปี ไม่เก็บค่าธรรมเนียมค่าเข้าชมและค่าทำกิจกรรม โดยจะจัดจ้างคนจังหวัดน่านมาปฏิบัติงานเป็นบุคลากรและเจ้าหน้าที่ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่คนเมืองน่าน ที่มุ่งสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบสำคัญของประเทศไทยต่อไป